งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์และบริการการเกษตรเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดขึ้น ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอคลองหลวง หมู่ที่ สิบหก ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งจัดขึ้นตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อถ่ายทอดความรู้และให้บริการแก่เกษตรกรในชุมชน ให้ได้รับความรู้ ลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการ และให้เกิดความเข้มแข็ง การจัดงานในวันนี้ได้รับเกียรติจาก นายสมเด็จ คงกระพันธ์ เกษตรจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในพิธี นายธงชัย อัครธรรมบดี ปลัดอำเภอชำนาญการ เป็นผู้กล่าวรายงาน และนางเรณู ปาลสิริ เกษตรอำเภอคลองหลวง บรรยายสรุปแนวทางการลดต้นทุนของอำเภอ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว จาก สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อไร่ เป็น สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อไร่ หรือลดลง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่ โดยมีการจัดสถานีถ่ายทอดความรู้ในกิจกรรมหลักจำนวน สี่ สถานีประกอบด้วย สถานีที่ หนึ่ง ดินและการปรับปรุงดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินปทุมธานี สถานีที่ สอง การใช้พันธุ์ข้าวและปัจจัยการผลิตที่เหมาะสม โดยศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี สถานีที่ สาม การใช้สารชีวภัณฑ์และฮอร์โมนพืช โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี สถานีที่ สี่ การใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า โดยศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี นอกจากนี้ยังมีการจัดนิทรรศการและกิจกรรมบริการการเกษตรอื่น ๆ จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้และนำไปปรับใช้กับกิจกรรมการผลิตของตนเอง ซึ่งการจัดงานในวันนี้มีเกษตรกรจากอำเภอคลองหลวงมาร่วมรับการถ่ายทอดความรู้และบริการทางการเกษตรจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ราย